แปด เรื่องผิดพลาดเล็กๆที่จะทำให้จ๋อยได้เมื่อออกไปตกปลา เรื่องผิดพลาดเล็กๆที่น้าๆนักตกปลาอาจมองข้ามเพราะคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องสำคัญนักก็อาจจะมีผลทำให้ปลาหลุดปลาขาดหรือพลาดโอกาสได้รับรางวัลการแข่งขันไปเลยก็ได้ ดังนั้นทางที่ดีเราควรจะรู้ไว้และหาวิธีป้องกันเอาไว้ก่อนและควรระวังเพื่อไม่ให้เสียเวลาเสียโอกาสเล็กๆน้อยๆกับเรื่องพวกนี้ เอาล่ะสำหรับเรื่องที่หนึ่งมีเรื่องอะไรมาดูกัน หนึ่ง สายจะต้องเรียงตัวอย่างเรียบร้อยในสปูล จริงๆแล้วในการตกปลาเมื่อแรกเริ่มอ่ะเราปกติแล้วสายมันจะเรียงตัวเรียบร้อยกันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ เพิ่งจะเช็คตัวด้วยความเห่อเบอร์ห้าอะไรประมาณนี้อ่าแต่เวลาเราตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสายมันอาจจะเริ่มปีนเริ่มเอียงเริ่มเอียงซ้ายเอียงขวาหรือไม่ก็มีอะไรมาติดขัดอะไรเงี้ยเราต้องคอยดูสม่ำเสมออาจต้องใช้นิ้วเกี่ยสายเพื่อให้มันเรียงตัวอย่างดี สอง ตรวจเช็คปมเงื่อนและจุดต่างๆของสายและเงื่อนรวมทั้งเหยื่ออยู่เสมอ แม้จะทำการผูกเงื่อนด้วยวิธีการที่ถูกต้องและทำการตรวจด้วยสายตา มองดูเผินๆอาจจะดูว่าเงื่อนนี้มันหนาแน่นดีแล้วแต่วิธีการตรวจสอบเช็คที่ดีคือเราต้องออกแรงดึงผูกเงื่อนให้เสร็จทุกครั้ง สาม ต้องขยันหมั่นตรวจสอบตัวเบ็ด ตัวเบ็ดนี่เป็นอะไรที่เราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันเกิด อาการผิดปกติมันล้าหรือว่าอะไรคือบางทีอ่ะมันยังไม่ทันจะ งอหรือมีอาการผิดรูปทรงแต่ความจริงแล้วอ่ะเหล็กหรือโลหะที่สร้างจาก อ่าที่สร้างเป็นตัวเบ็ดอ่ะมันเริ่มที่จะ ล้าแล้วเมื่อเรานำไปตกปลาไปอีกอีกสักหน่อยเมื่อโดนปลาตัวใหญ่ได้ขนาดนิดนึงคราวเนี้ยมันจะง้างได้อย่างง่ายดายเลยฉะนั้นต้องระวังเราต้องคอยจับตัวเบ็ดเช็คดูให้แน่ใจอยู่ตลอดเวลาที่เราตกปลา สี่ อย่าลืมตั้งเบรกให้เหมาะสมก่อนตก ในการตีเหยื่อปลอมนะนะควรจะต้องตั้งเบรกให้เหมาะสมตั้งแต่แรกไม่ควรปล่อยเบรกให้หวานรอให้ปลากินจึงค่อยปรับขึ้นหากถามผมตามความเห็นผมคือการตั้งเบรกน้ำหนักเบรกก็ควรจะอยู่ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังเบรกที่สายสามารถรับได้ ไม่ใช่คิดตามกำลังเบรกก็ลอกนะครับถามว่าเอาอะไรวัดก็ใช้สัญชาตญาณเลยก็ได้ครับดึงออกดูถ้าเกิดสายมันไม่ขาดหรือกำลังรู้สึกกำลังดีแล้วก็ถือว่าโอเค ห้า ตรวจเช็คความสึกกร่อนบนสายเบ็ดและสาย leader อยู่เสมอ เรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะว่าการตกปลาเนี่ย เราอ่ะมักจะเสีย เหยื่อไปหรือเสียปลาไปก็เพราะเหตุการณ์นี้คือมันเป็นไปไม่ได้ที่สายของเราเนี่ยจะมีความสมบูรณ์พร้อมเสมอเมื่อเราเริ่มตกปลา เพราะว่าสายอ่ะเมื่อเราตีออกไปมันจะมีโอกาสไปโดนใบไม้ใบหญ้าหิน หรืออาจจะเป็นรอยฟันปลาขึ้นมา ซึ่งระหว่างระหว่างการตกอ่ะเราต้องคอยมองมันและคอยตรวจสอบอยู่เสมอหากมีรอยขุยที่ไม่สามารถยอมรับได้หรือมีรอยบากให้ตัดทิ้งไปจะดีที่สุด หก จัดวางอุปกรณ์ให้อยู่ในตำแหน่งปลอดภัยและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ในช่วงขณะของการต่อสู้ที่อย่างดุเดือดเนี่ยนักตกปลาไม่มีเวลาที่จะมามัวสนสนใจว่าเอ้ยอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เนี่ย อ่ามันอยู่ที่ไหน ตะขออยู่ที่ไหน ตะขอเกี่ยวปลา ไอเข็มขัดสู้ปลา ครีมปลดเบ็ด ทุกอย่างต้องมีตำแหน่งวางที่แน่นอนเพื่อให้หยิบใช้สะดวกและที่สำคัญคือเราจะไม่ต้องไปเตะมันหรือไป เหยียบมันจนเราได้รับบาดเจ็บเอง อ่า แน่นอนว่าเพื่อนๆก็จะไม่เจ็บด้วย เจ็ด เตรียมอุปกรณ์ไปตกปลาน้อยเกินไป ถ้าการตกปลาใกล้ๆบ้านตกตามคลองบ่อน้ำการเอาเหยื่อไปแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก แต่เมื่อต้องไปตกบ่อตกปลาที่ต้องเสียเงินตกกลับบ้านหรือแม้แต่ไปเขื่อนเนี่ย ให้จำคำนี้ไว้เลย เอาไปเหลือแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าใช้แต่ไม่ได้เอามา อ่า เมื่อเห็นนักตกปลาคนอื่นๆเนี่ย ปลาตกปลาได้เยอะแยะด้วยเหยื่อที่เรามีแต่เราดันเสือกไม่ได้เอาไปเนี่ยเพียงเพราะขี้เกียจเอามาเยอะ ผมเจอมาเยอะสุดท้ายคอตกกลับบ้าน ฉะนั้นเอาไปเยอะๆจะดีกว่าครับ แปด ดึงสายออกจากคันเบ็ด ปลายคันให้ดึงอย่างระวัง อ่า ข้อนี้ทำคนน้ำตาตกมาเยอะแล้ว การดึงสายออกจากคันเบ็ดอ่ะ หากมุมไม่ดีเนี่ย อาจทำให้คันเบ็ดหักได้แบบงงๆเลย ให้นึกภาพเวลาเราเริ่มตกปลาเนี่ย จะมีบางช่วงเวลา ที่เราดึงสายออกจากคันเบ็ดโดยตำแหน่งการดึงของปลายคันน่ะ ที่นักตกปลาจำนวนมากที่ทำให้หักอ่ะ มันคือเป็นการดึงแบบแนวดิ่ง ทางแก้คืออย่าตั้งคันเบ็ดแล้วดึงสาย ลงมา ให้วางคันเบ็ดในตำแหน่งเอียงแล้วดึงสายออกไปตรงๆ ตรงๆนี่ไม่ได้ดึงลงมา <laughs> ตรงๆนะ อ่า อันนี้จะลดโอกาสการเศร้าได้ อืม สรุปเลย เป็นยังไงกันบ้างกับแปดข้อที่ควรรู้ทั้งแปดข้อนี้ถ้าเกิดนะนะ ระวังตัวกันสักหน่อย และทำตามสักเล็กน้อยเนี่ย จะลดอาการจ่อยของการตกปลาในแต่ละทริปของนานาได้ ยังไงถ้าเกิดชอบกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้อ่านกัน ให้เป็นกำลังใจให้กับแมวบ้าตกปลาด้วยครับ สวัสดีครับ